สวัสดีครับ นี่คือการบรรยายสรุปวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อให้นักเรียนใช้เป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อ นั่นหมายความนักเรียนจำเป็นต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน นะครับ ว่าถึงเรื่องของการสถาปนากรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเกิดจากการรวมแคว้นสองแคว้นเข้าด้วยกันก็คือแคว้นละโวและแคว้นสุพรรณภูมิ จนกลายเป็นกรุงศรีอยุธยา โดยกษัตริย์พระองค์สำคัญก็คือพระเจ้าอู่ทองนะครับ เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ทรงเปลี่ยนสนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งถือว่าเป็นกษัตริย์พระองค์แรกครับ ของราชวงศ์อู่ทอง แล้วก็ถือเป็นราชวงศ์แรกในห้าราชวงศ์ของกรุงศรีอยุธยานะครับ อยุธยาตั้งในราวพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามมีเมืองหลวงชื่อว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา ตั้งอยู่บนบริเวณหนองสโหน ที่เรียกว่าเกาะอยุธยา เนื่องจากว่ามีแม่น้ำล้อมรอบสามสายเป็นสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของที่มาของพระเจ้าอู่ทอง พระเจ้าอู่ทองเนี่ยได้มีการสันนิษฐานว่าพระองค์เนี่ย อพยพมาจากเมืองอื่น อีกแนวคิดหนึ่ง มองว่าพระองค์เนี่ยอยู่บริเวณเมืองใกล้เคียงนี่แหละ โดยมีหลักฐานสำคัญสองประการก็คือ ที่อธิบายว่าพระองค์ทรงมาจากเมืองอื่น โดยเฉพาะเมืองทางเหนือก็คือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่นเทศนาจุลยุทธกาลวงศ์ บอกสันนิษฐานว่าพระองค์มาจะมาจากเชื้อพระวงศ์จากเมืองไตรตรึก พงศาวดารเหนือก็บอกว่าพระองค์น่าจะมาจากเมืองฉะเชียงหลวง จดหมายเหตุลาบแบก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงย้ายเมืองหลวงมาจากนครไทย แล้วก็มาในเมืองพิพลีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาตั้งกรุงศรีอยุธยาในในในปัจจุบันนี้ อีกแนวคิดหนึ่ง ใช้หลักฐานทางโบราณคดี เช่นเรื่องของวัดวาอารามต่างๆ พระพุทธรูปต่างๆ หลักฐานสำคัญที่อธิบายส่วนใหญ่เป็นหลักฐานทางโบราณคดี หรือเป็นการศึกษาหลักฐานทางโบราณคดี ตัวอย่างเช่น พระราชวงศาวดารฉบับกรุงเก่าหลวงประเสริฐก็มอง อธิบายถึงเรื่องพระพุทธรูปวัดพนัญเชิงว่าสร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา นายมาดอไตรกูลก็บอกว่าพระองค์ก็น่าจะ เป็นเจ้าเมืองอยู่แถวๆนี้แต่โดยสรุปก็คือพระองค์น่าจะเป็นเจ้าเมืองเดิมอยู่แถวๆนี้ เมืองสำคัญก็คือละโวกับสุพรรณภูมินะครับ นี่คือที่มาของพระเจ้าอู่ทอง มีแนวคิดอยู่สองแนวคิดนี้นะครับ ทีนี้มามองเรื่องของปัจจัยที่ส่งผลต่อการ เอื้อให้เกิดการตั้งกรุงบริเวณตรงนี้มันมีเหตุผลอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆคือเรื่องของพื้นที่นะครับ ไปเร็วๆกันเลย ก็คือ อยุธยาตั้งบริเวณที่มีแม่น้ำล้อมรอบสามสาย ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ลุปดี ป่าสัก แล้วไหลออกสู่ทะเลสำคัญก็คือทะเลอ่าวไทย บริเวณตรงนี้บริเวณใกล้ๆปากแม่น้ำพูดง่ายๆเป็นปากแม่น้ำไหลรวมกันดินก็เลยดีเหมาะสมในการตั้งถิ่นฐาน โดยเฉพาะดินดีๆอย่างเงี้ยเหมาะกับการปลูกข้าว แล้วก็ตั้งถิ่นฐาน ประการสำคัญเนื่องจากแม่น้ำสามสายที่ล้อมรอบเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางคมนาคม ประการสำคัญก็คือมันอยู่ไม่ไกลทะเลงั้นการติดต่อค้าขายก็สะดวก แล้วก็ผลจากการที่มันเป็นเกาะมีแม่น้ำล้อมรอบนี่เองมันก็เลยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญทางการป้องกันบ้านเมืองที่ดีเนื่องจากมีแม่น้ำเป็นแนวป้องกันข้าศึกต่างๆที่จะเข้ามาสู้รบหรือเป็นศัตรูกับอยุธยา แต่ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือช่องว่างทางการเมืองนะครับว่ากันว่าบริเวณตรงนี้แต่เดิมมีอาณาจักรสำคัญที่มีความยิ่งใหญ่อยู่สองอาณาจักรก็คือสุโขทัยกับเขมร ที่ขยายอิทธิพลมา แต่เนื่องจากว่าสองอาณาจักรนี้เสื่อมอำนาจลงก็เลยเป็นช่องว่างช่องทางสำคัญทำให้ละโว กับสุวรรณภูมิเนี่ยรวมกันได้กลายเป็นกรุงศรีอยุธยา นะครับก็สามารถตั้งกรุงได้จนถึง ที่เราเห็นที่เรารู้ในทราบในปัจจุบัน แต่มาดูปัจจัยต่อไปนะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่เกี่ยวเรื่องของความรุ่งเรืองนะครับ ก็มองในเรื่องของลักษณะทางกายภาพทำเลที่ตั้งการรับวัฒนธรรมเดิมความปรีชาสามารถ สองประการนี้ นะครับ เรื่องของลักษณะทางกายภาพแล้วก็ทำเลที่ตั้งเนี่ย เป็นผลพวงมาจากการที่มีลักษณะเป็นเกาะนั่นแหละนะครับแล้วก็อยู่บริเวณตรงกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีมีน้ำไหลผ่านสามสายใกล้ทะเลไม่ไกลมากนักลักษณะแบบนี้ มันดีต่อการตั้งถิ่นฐานและการค้าขาย อันต่อมาก็คือเรื่องของการรับวัฒนธรรมเดิมเข้ามาโดยเฉพาะจากขอมหรือเขมรนั่นแหละนะครับแล้วก็สุโขทัยมาผสมผสานเป็นของตัวเองนะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของความปรีชาสามารถของกษัตริย์ นะครับในการจัดระเบียบต่างๆในสังคมการควบคุมการขยายบ้านเมืองต่างๆก็เลยทำให้ อยุธยาเจริญรุ่งเรืองถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนะครับทีนี้มาดูการปกครองอันนี้สำคัญ การปกครองเนี่ยใช้ระบอบที่เรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์พูดง่ายๆก็คือกษัตริย์มีอำนาจสูงสุดเป็นเจ้าชีวิตเป็นเจ้าแผ่นดิน แนวคิดของกษัตริย์เนี่ยเป็นเสมือนกับสมมติเทพอันนี้รับมาจากขอมนะครับแต่ว่าหลักในการปกครองเนี่ยใช้หลักทางพุทธศาสนา ก็คือหลักทศพิธราชธรรมอันนี้รับมาจากสุโขทัย ส่วนกฎหมายที่เรียกว่าพระมนูธรรมศาสตร์อันนี้ก็รับต่อเนื่องกันมา จากชาติมอญนะครับ เปรียบได้กับรัฐธรรมนูญในปัจจุบันเป็นเหมือนกับกฎหมายแม่บทนะครับแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายหลักธรรมต่างๆกษัตริย์เป็นสมมติเทพไม่ว่าจะรับมาจากขอมสุโขทัยหรือว่ามอญแต่ว่าทั้งสามส่วนนี้สามเชื้อชาตินี้สามแคว้นนี้ก็รับต่อมาจากอินเดียเช่นเดียวกันก็คือเอเชียใต้นะครับ ทีนี้มาดูรูปแบบการปกครอง รูปแบบการปกครองของอยุธยาเนี่ยแบ่งได้เป็นสามช่วงนะครับก็คืออยุธยาตอนต้น ตอนกลางตอนปลาย ตอนต้นก็เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนั่นแหละนะครับ อยุธยาตอนกลางก็เริ่มตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถนะครับ อยุธยาตอนปลายก็เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองจนสิ้นกรุงศรีอยุธยานะครับมาดูกันว่ามีลักษณะการปกครองอย่างไรแต่สิ่งที่เหมือนกันทั้งสามช่วงก็คือ มีการปกครองออกเป็นสองส่วนเหมือนกันก็คือส่วนกลางกับส่วนหัวเมือง นะครับมาดูอยุธยาตอนต้นก่อนเริ่มตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองการปกครองสู่ตาส่วนกลางนะครับใช้จตุสดมอันนี้รับมาจาก ขอมมาจากมาจากสุโขทัยมาตั้งแต่ช่วงต้นอันนี้ใช้คล้ายๆกัน มีกรมสำคัญก็คือเวียงวังคลังนามีหน้าที่ดังนี้นะครับ กรมเวียงก็มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในเมืองแล้วก็เมืองใกล้เคียงนะครับกรมวังก็ดูในราชสำนักเป็นหลักนะครับกรมคลังดูเรื่องของการเงิน การคลัง กรมนาดูการเกษตรนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าขุนนางที่มาดูแลเป็นเจ้ากรมเหล่านี้นะครับตำแหน่งเป็นเจ้ากรมเนี่ย มียศก็คือเป็นขุนนะครับ ขุนเวียงขุนวังขุนคลังขุนนา นะครับ ส่วนการปกครองหัวเมืองนะครับแบ่งออกเป็นสี่ระดับนะครับก็จะมีเมืองลูกหลวงเมืองชั้นในเมืองชั้นนอก เมือง ประเทศราชหรือเมือง รอบนอกออกไปนะครับมาดูเมืองลูกหลวงก่อนเมืองลูกหลวงนี่เป็นเมืองสำคัญนะครับเรียกอย่างว่าเมืองหน้าด่าน โดยส่วนใหญ่ก็ให้พระราชวงศ์ไปปกครองนะครับเป็นญาติญาติกัน นะครับใช้เวลาสองวันในการเดินทาง เพื่อจะได้ส่งข่าวกันได้สะดวกนะครับ แล้วก็ป้องกันบ้านเมืองได้อย่างทันท่วงทีข่าวถึงราชราชธานีหรือเมืองหลวงนี้ได้ได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนเมืองชั้นในก็จะมีขุนนางไปปกครองนะครับเป็นเจ้านายนะครับ ก็จะมีผู้รั้งนะครับเมืองชั้นนอก ก็จะมีพญามหานครไปปกครองนะครับก็จะเป็นขุนนางเช่นเดียวกันหรือเจ้าเมืองเดิมก็ได้สืบเชื้อสายต่อกันมาเรื่อยๆส่วนสุดท้ายเลยเมืองประเทศราชอันนี้ให้อิสระในการปกครองแต่ว่ามีหน้าที่ต้องส่งบรรณาการหรือทหารมาช่วยเหลือยามศึกสงครามต่างๆนะครับนี่คือการปกครองอยุธยาตอนต้นแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนกลางใช้จตุสดม ส่วนหัวเมืองเมืองแบ่งเป็นสี่ระดับนะครับทีนี้มาดูการปฏิรูปในช่วงอยุธยาตอนปลาย กษัตริย์องค์สำคัญที่ปฏิรูปก็คือพระบรมไตรโลกนาถนะครับปฏิรูปทั้งการปกครองส่วนกลางแล้วก็ส่วนหัวเมือง มาดูส่วนกลางครับ เนื่องจากบ้านเมืองใหญ่ขึ้นนะครับมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นพระองค์ก็เลยแบ่งแยกอำนาจให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นทั้งในเชิงของการแบ่งแยกอันนี้ให้ชัดเจนทั้งในการของเรื่องของการคานอำนาจก็เลยแบ่ง ระหว่างฝ่ายทหาร กับฝ่ายพลเรือนออกจากกันนะครับฝ่ายทหารก็มีอัครเสนาบดีเข้ามาปกครองก็คือมาดูแลก็คือสมุหพระกลาโหม นะครับดูแลฝ่ายทหารเป็นหลัก ส่วนสมุหานายกนะครับ ดูแลฝ่ายพลเรือน นะครับ แล้วก็ดูแลควบรวมก็คือเรื่องของจตุสดมเข้าไปด้วยก็มีเวียงวังคลังนานั่นแหละเหมือนเดิม นะครับ ฝ่ายทหารก็ดูแลทหารเป็นหลักนะครับอยู่ตรงนี้นะนะครับฝ่ายพลเรือนก็ดูแลเรื่องของพลเรือน นะครับแล้วก็ดูแลจตุสดมแต่จตุสดมเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อ นะครับแล้วก็เพิ่มยศเข้าไปนะครับให้ตำแหน่งสูงให้ยศสูงขึ้นตำแหน่งก็เป็นตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมเป็นเจ้ากรมเหมือนเดิม นะครับมีการเปลี่ยนชื่อมีอะไรมั่งมาดูกันนะครับ อ่ะจตุสดมเดิมนะครับ อ่ามาพร้อมเลยครับ กรมเวียงนะครับ ก็กลายเป็นนครบาล นะครับก็จะมีพระนครบาลเป็นผู้ดูแลนะครับหน้าที่เหมือนเดิม ธรรมาธิกรหรือกรมวังนะครับก็จะมี พระกรรมาธิการเข้ามาดูแล กรมคลังก็เปลี่ยนเป็นโกษาธิบดีนะครับกรมนาก็เปลี่ยนเป็นเกษตราธิการนะครับแค่นอนก็จะมีขุนนางยศขึ้นเป็นพระชั้นพระนะครับ อ่านี่คือการปกครองของอยุธยาตอนกลางสมัยพระบรมไตรโลกนาถถือว่าเป็นการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เนื่องจากมี เรื่องของการเพิ่มตำแหน่งเข้ามามีการแยกระหว่างฝ่ายทหารและพลเรือนก็เลยมีการปฏิรูปหรือเปลี่ยนเรื่องของกฎหมายเข้าไปด้วยนะครับก็มีกฎหมายเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็มีเรื่องของเช่นกฎหมายเกี่ยวกับกฎมนเทียนบานอย่างนี้มีความชัดเจนเรื่องของการสืบสันติวงศ์เข้าไปนะครับการเป็นกษัตริย์ด้วยง่าย แล้วก็มีกฎหมายเกี่ยวกับนาพลเรือนนา นาทหารเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อใช้ในการควบคุมการปกครองเรื่องของฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนนะครับและกฎหมายอื่นอีกมากมาย ทีนี้ ก็จะมีการปฏิรูปอีกครั้งหนึ่ง ในสมัยพระบรม หลังจากสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะครับก็คือเรื่องของการปกครอง หัวเมือง นะครับจะสังเกตว่าแต่เดิมอยุธยาตอนต้นมีสี่ระดับ พออยุธยาตอนกลางเหลือแค่สามระดับ นะครับอ่านี่พระบรมไตรโลกนาถก่อนนะครับก่อนจะไปอยุธยาตอนปลายนะครับ ก็จะมีเมืองชั้นในเมืองชั้นนอกเมืองประเทศสราช เมืองชั้นในเนี่ยก็จะมีผู้รั้งนะครับเป็นเมืองชั้นจัตวามีความสำคัญสูงสุดนะครับเมืองชั้นนอกก็แบ่งลำดับ ความสำคัญเป็นเอกโทตรีนะครับตามลำดับประเทศราชก็เช่นเดียวเดิมเช่นเช่นเดียวเหมือนเดิมนะครับก็คือ อิสระในการปกครองตัวเองนะครับมีหน้าที่ส่งบรรณาการต่างๆส่งทหารไพร่พลมาช่วยเหลือยามศึกสงคราม หรือในยามอื่นๆ ที่ราชธานีมีความต้องการนะครับนี่คือการปกครองสมัยอยุธยาตอนกลาง สมัยพระบรมไตรโลกนาถนะครับ เมืองที่หายไปในการปกครองหัวเมืองก็คือเมืองลูกหลวงเมืองเมืองหน้าด่านนั่นเองนะครับก็เลยทำให้บทบาทของบรมสานุวงศ์ลดลงอย่างมากนะครับแต่อำนาจจะไปอยู่ที่ขุนนางแทน มันก็เป็นผลพวงต่อมาในช่วงอยุธยาตอนปลายนะครับเอามาดูกันว่ามีผลอย่างไร อยุธยาตอนปลายมีการปฏิรูปอีกครั้งหนึ่งสมัยพระเจ้าปราสาททองพระเจ้าปราสาททองเนี่ยเดิมเป็น ขุนนางคนสำคัญก็คือเป็นสมุหพระกลาโหม นะครับ พระองค์ก็คุมอำนาจทหารทั้งอาณาจักรพระองค์ก็เลยยึดอำนาจของกษัตริย์ตั้งตนเป็นกษัตริย์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ตั้งราชวงศ์ใหม่ เมื่อเห็นช่องว่าง ในการควบคุมกำลังทหารพระองค์ก็เลยรวบอำนาจกลับมาเหมือนเดิมก็คือรวมทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน แต่ยังคงตำแหน่งต่างๆไว้เหมือนเดิมก็คือยังคงมีสมุหพระกลาโหม ยังคงมีสมุห นายกอยู่แต่รวบการปกครองส่วนกลางเนี่ยพูดถึงการปกครองส่วนกลางนะครับเป็นสามฝ่าย นะครับ ดังนี้ อันที่หนึ่ง สมุหพระกลาโหม ก็ให้ดูแลทั้งทหารและพลเรือนของหัวเมืองฝ่ายใต้ นะครับสมุหนายกให้ดูแลของดูแลทั้งทหารและพลเรือนของหัวเมืองฝ่ายเหนือ แล้วก็ยกบทบาทของจตุสดมเดิมนะครับก็คือโกษาธิบดี ให้ดูแลทั้งทหารและพลเรือนของหัวเมืองชายทะเลนี้เน้นทางการค้า แล้วจตุสดมไปไหนจตุสดมยังอยู่ครับยังอยู่ภายใต้การดูแลของสมุหนายกเหมือนเดิม นะครับเพียงแต่ พระยาคลังไม่ใช่พระยาคลังพระคลังเนี่ยนะครับหรือโกษาธิบดีนี่ก็มีบทบาทเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับคือดูแลทั้งทหารและพลเรือน แต่ยังอยู่ภายใต้การดูแลของสมุหนายกนะครับนี่คือการ ปกครองของอยุธยาตอนปลายสมัยพระเจ้าปราสาททองและยังมีการปฏิรูปในช่วงปลายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ทราบที่มาว่าเริ่มในสมัยกษัตริย์พระองค์ใด นะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงมาจาก สมุพระกลาโหมนี่เป็นหลักนะครับจะสังเกตว่า ผู้ดูแลสมุหกลาโหมนี่จะมีบทบาทพอสมควรทางการทหารมีการกระทำผิดนะครับ ก็เลยมีการโยกอำนาจต่างๆเนี่ยนะครับ ไปให้จตุสดมคนสำคัญก็คือ โกษาธิบดีเป็นคนดูแล ก็เลยกลายเป็นการลดบทบาทของสมุหพระกลาโหมมีหน้าที่ไหมยังมีหน้าที่อยู่นะครับแต่ใกล้ชิดกษัตริย์มากยิ่งขึ้นก็ดูแลทหารทั่วๆไป นะครับ ก็พูดง่ายๆกษัตริย์คุมจอเลยนะครับส่วนสมุหนายกก็มีหน้าที่เหมือนเดิมครับดูแลทหารเรือนฝ่ายเหนือและก็ดูแลจตุสดมด้วยนะครับอย่าลืมจตุสดมนะครับ อันต่อมานะครับโกษาธิบดีก็เพิ่มหน้าที่ขึ้นดูแลทั้งทหารและพลเรือนของหัวเมืองฝั่งตะวันออกแล้วก็ดูแลของฝ่ายใต้ด้วยแต่เน้นเรื่องของการค้าจะสังเกตว่าเมืองเหล่านี้อยู่ติดทะเลติดต่อทางการค้าพูดง่ายๆบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นการทหารก็ลดบทบาทลงว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับก็ใช้แบบนี้จนถึงอยุธยา ตอนปลายยาวจนถึงสิ้นกรุงศรีอยุธยานะครับนี่คือการปกครองของ อยุธยาทั้งสาม สามช่วงอยุธยาตอนต้นตอนกลางตอนปลายนี่คือสรุปนะครับ การปกครองใช้ระบบเดียวกันนะครับทั้งสามช่วงก็คือระบบสมญายาสิทธิราชกษัตริย์มีอำนาจสูงสุดแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนกลางกับส่วนหัวเมือง นะครับอยุธยาตอนต้นแบ่งหัวเมืองเป็นสี่ระดับ นะครับ ก็คือมีหลวงชั้นในชั้นนอกประเทศราชนะครับดูตามพอยต์ครูได้เลยนะครับส่วนการปกครองส่วนกลางใช้แค่จตุสดมอย่างเดียว ต่อมาปฏิรูปครั้งใหญ่นะครับอยุธยาตอนกลางสมัยพระบรมไตรโลกนาถ ปฏิรูปส่วนกลางคือแยกอำนาจเป็นฝ่ายทหารและพลเรือนนะครับฝ่ายทหารมีสมุหพระกลาโหมดูแล ฝ่ายพลเรือนมีสมุหนายกดูแลแล้วก็ดูแลจตุสดมเข้าไปด้วยครับการปกครองหัวเมืองแบ่งแค่สามระดับก็คือชั้นในชั้นนอกประเทศราชนะครับแล้วก็ปฏิรูปอีกครั้งสมัยอยุธยาตอนปลายสมัยพระเจ้าปราสาททอง แบ่งการปกครองส่วนกลางออกเป็นสามฝ่ายนะครับผู้พูดถึงเฉพาะส่วนกลางนะครับตอนนี้ก็คือสมุหพระกลาโหมดูแลทั้งทหารและพลเรือนของหัวเมืองฝ่ายใต้ สมุหนายกดูแลทั้งทหาร และพลเรือนหัวเมืองฝ่ายเหนือ พระคลังหรือโกษาธิบดีดูแลของทั้งทหารและหัวและพลเรือนของหัวเมืองฝ่ายตะวันออกนะครับแล้วก็มีการโยกในช่วงปลายๆก็คือโยกอำนาจของสมุหพระกลาโหมเนี่ยมาให้ โกษาธิบดีนะครับก็คือเมืองฝ่ายใต้โยกมาให้โกษาธิบดีดูแลก็คือพระยาคลังนี่แหละพระคลังนี่แหละนะครับ นี่คือการปกครองส่วนการปกครองหัวเมืองในสมัยนี้ก็เอาแบบมาจากอยุธยาตอนกลางนะครับก็คือมีสามระดับไม่ปฏิรูปอะไรนะครับอยุธยาตอนปลายปฏิรูปเฉพาะ ส่วนกลางเท่านั้นนะครับนี่คือการปกครองของยาทั้งสามช่วงแบ่งตามกษัตริย์นะครับอาจจะไม่สอดคล้องกับหนังสือของนักเรียนนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความเสื่อม เมื่อบ้านเมืองรุ่งเรืองก็ไม่ธรรมดาครับก็ต้องเสื่อมลงนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเสื่อม หลักๆก็คือเรื่องของการขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจในเรื่องของผลประโยชน์ก็คือการแตกความสามัคคีกันนะครับมันเป็นสองเรื่องสำคัญ นะครับ จะเห็นว่านี่คือปัจจัยภายในของเรานั่นแหละนะครับอันแรกก็คือเรื่องของการแย่งอำนาจระหว่างเจ้านายกันเองหรือระหว่างขุนนางโดยเฉพาะขุนนางสำคัญที่ดูแล ทหารนะครับ อันต่อมาขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องของไพร่นะครับเพราะไพร่ถือว่าเป็น กำลังสำคัญ ทางเศรษฐกิจเป็นแรงงานในการทำมาหากินต่างๆนั้นขุนนางต่างๆหรือ แม้แต่เจ้านายก็แย่งที่จะมีไพร่พลของตัวเองเป็นสำคัญนะครับอันต่อมาที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของความเข้มแข็งของพม่าเองโดยเฉพาะกษัตริย์องค์สำคัญของพม่าเช่นบุเรงนอง พระเจ้าตะเบงชเวตี้อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูในแต่ละช่วง นะครับครั้งที่หนึ่งการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง การเสียกรุงที่หนึ่งเสียกรุงในช่วงของพระมหินทราธิราชนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลพวงของมันเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยพระมหาจักรพรรดินะครับซึ่งขัดแย้งกับเจ้าเมืองพิษณุโลกอยู่แล้ว นะครับ เนื่องจากว่าพิษณุโลกเป็นเมืองที่อยู่ทางเหนือ อยู่ไม่ไกลพม่ามากนักมักจะโดนเรียกอะไร พม่าเข้ามายึดครองเพื่อจะเข้ามาสู่เมืองราชธานีก็คืออยุธยานั่นแหละนะครับ ก็เลยทำให้อยู่ในช่วงหนึ่งเจ้าเมืองพิษณุโลกตกเป็นของ พม่าพูดง่ายๆแล้วก็โดนบีบบังคับให้สวามิภักดิ์กับพม่า นะครับในสมัยพระเจ้าบุเรงนองก็เลยทำให้ พระมหินกับเจ้าเมืองพิษณุโลกหรือพระมหาธรรมราชาในเวลาต่อมาเนี่ยมีความขัดแย้งกัน นำไปสู่การเสียกรุง ครั้งที่หนึ่งในสมัยพระมหินนะครับเนื่องจากว่า ความขัดแย้งของคนไทยกันเองนี่แหละระหว่างเจ้าเมืองสองเมืองนะครับระหว่างอยุธยากับพิษณุโลกแล้วก็ความอ่อนแอของเราด้วยแล้วก็การใช้กลยุทธ์เดิมๆของเรานะครับ ประการสำคัญก็คือบุเรงนองถือว่าเป็นกษัตริย์ที่เก่งกาจมากได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะสิบทิศก็เลยทำให้ อยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของ พม่าเป็นเวลา สิบกว่าปีนะครับสิบห้าปี แล้วก็พระนเรศหรือพระนเรศวรก็โดนไปเป็นตัวประกันนะครับ และในเวลาก็พระองค์ก็ได้กู้เอกราช นะครับในฐานะกษัตริย์ ที่ชื่อว่าพระนเรศวรมหาราชนะครับทีนี้การเสียกรุงครั้งที่สองนะครับอันนี้อยู่ในช่วงสิ้นรัชกาลนะครับเสียกรุงในครั้งสมัย พระเจ้าเอกทัตหรือชื่อเต็มๆของท่านก็คือสมเด็จพระที่นั่ง สุริยะอมรินทร์นะครับอันนี้เป็นผลพวงมาจากความอ่อนแอของเราเองนะครับแล้วก็การแตกความสามัคคีอะไรต่างๆนะครับรวมๆกัน นะครับหลักๆเลยก็คือการแตกความสามัคคีสุดท้ายเราก็ เสียกรุง ให้กับพม่านะครับแต่ว่าผู้ที่กอบกู้มาได้ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งเป็นขุนนางคนสำคัญในสมัยอยุธยานะครับ นี่คือความเสื่อม นะครับหวังว่า บรรยายครั้งนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนนะครับในการ สอบนะครับแต่ย้ำสำคัญก็คือนักเรียนจำเป็นต้องไป ศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือวันนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับ